สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนเห็นผี
รายการที่จะเล่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติและสิ่งลี้ลับ กับเรื่องราวในค่ำคืนนี้ ต้นมะขามข้างทาง
ครับ เรื่องนี้เอ่อมันเกิดขึ้นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ แถวแถวชานเมืองกรุงเทพนี่แหละ
อืม ก็นานหรือยังคะเรื่องนี้
ประมาณประมาณสัก หก ปีก่อนได้ครับ ตัวละครเอกของเรื่องเลยเนี่ย ชื่อเต้
อ่า เต้เป็นวัยรุ่นในชุมชนนั้น
ใช่ครับ โตมาที่นั่นเลย ชุมชนก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรธรรมดานี่แหละครับ มีซอยเข้าออกไม่แออัดมาก
ค่ะ แล้วมันเริ่มยังไงคะเรื่องนี้
ก็ตามประสาวัยรุ่นนะครับ เต้เนี่ยอยากได้มอเตอร์ไซค์แต่ทางบ้านเออไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เต้ก็เลยแอบ แอบไปซื้อมาครับ แต่ปัญหาคือซื้อมาแล้วจะเอาไปไว้ไหนล่ะ พ่อแม่เห็นไม่ได้แน่
นั่นสิ ต้องหาที่ซ่อนที่ฝาก
ๆ ใช่ครับ เลยไปนึกถึงเพื่อนบ้านคู่หนึ่ง ที่ก็สนิทกันพอสมควร ชื่อพี่ชัยกับพี่นวล
พี่ชัยกับพี่นวลสองคนนี้เช่าบ้านอยู่ในชุมชนนั้น
ครับ เต้เลยตัดสินใจเอามอเตอร์ไซค์เนี่ย ไปฝากไว้ที่บ้านของพี่ชัยกับพี่นวลนี่แหละ
พี่นวลผู้หญิงคนนี้คือเหมือนเป็นเอ่อจุดเริ่มต้นหรือศูนย์กลางของเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตัวพี่นวลนี่แหละ
ตามที่เต้เล่ามาพี่นวลนี้เป็นยังไงคะลักษณะ
เต้บอกว่าพี่นวลเนี่ยจริง ๆ เป็นคนสวยเลยนะ ผิวขาว หน้าตาดี อัธยาศัยก็ดี ขยันทำงานด้วย
อืม ฟังดูดีนี่คะ แต่
แต่มีข้อเสียใหญ่เลย คือแกติดเหล้าหนักมาก
หนักขนาดไหนคะ
หนักขนาดที่ว่าทุกเย็นนะครับ คนในซอยก็จะเห็นแกเมาเป็นประจำ กลายเป็นภาพชินตาไปแล้ว
โอ้พี่นวลกับพี่ชัยอยู่ด้วยกันแต่ไม่มีลูกด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับ ไม่มีลูก แล้วชีวิตคู่ก็ เอ่อ ก็ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่
ทะเลาะกันบ่อย
บ่อยมากครับ เต้เล่าว่าเวลาแวะไปเอารถหรือไปหาเนี่ย จะได้ยินเสียงสองคนนี้ทะเลาะกันเสียงดังประจำเลย
จนคนแถวนั้นเขาชินกันหมดแล้วว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่แรก ๆ มันก็แค่ แค่ทะเลาะด้วยคำพูดนะ
อืม
พอเวลาผ่านไปนานๆเข้า มันมันเริ่มแรงขึ้น
แรงขึ้นนี่คือมีลงไม้ลงมือ
ใช่ครับ มีทำร้ายร่างกายกันด้วย เต้เคยเห็นเคยพยายามจะเข้าไปห้ามนะ แต่ก็ก็ห้ามไม่ได้นะครับ
โอ้โห เรื่องมันหนักเหมือนกันนะเนี่ย
หนักครับ หนักถึงขั้นว่าช่วงหลังๆเนี่ย พี่นวลต้องเข้าโรงพยาบาลทุกปีเลย
เข้าโรงพยาบาลนี่คือป่วยธรรมดาหรือว่า
ไม่ใช่ป่วยธรรมดาครับ อาการหนักแบบโคม่าเลย ต้องเข้า ไอ ซี ยู อย่างน้อยปีละครั้ง
ปีละครั้งไม่ใช่เล่น ๆ แล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเมาเหล้าธรรมดาแล้วล่ะ
แล้วครั้งสุดท้ายนี่เป็นยังไงคะ
จนกระทั่งครั้งสุดท้ายครับ วันนั้นเต้กำลังจะไปเอารถไปฝากนี่แหละ ก็มีเพื่อนบ้านวิ่งหน้าตื่นมาเลย บอกเต้ให้รีบไปโรงพยาบาลด่วน
บอกว่าพี่นวลอาการหนักมาก
ใช่ครับ บอกว่ารอบนี้หนักจริง ๆ อาจจะ อาจจะไม่รอดแล้ว
เต้ก็รีบไปเลยสิคะ
รีบไปทันทีครับ พอไปถึงโรงพยาบาล ก็เจอพี่ชายกับญาติญาตินั่งรออยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู น่าเครียดกันมาก
แล้วพี่ชัยว่าไงบ้างคะ
พี่ชัยบอกเต้ว่า พี่นวลน่ะ หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว หมอกำลังปั๊มหัวใจอยู่
หยุดเต้นไปต้องห้านาที นานมากนะคะ นั่นโอกาสรอดน้อยมาก
ครับ นานมากจริงๆ แต่สุดท้ายไม่น่าเชื่อ หมอออกมาบอกว่า กู้ชีพกลับมาได้แล้ว หัวใจกลับมาเต้นพ้นขีดอันตราย
โห รอดมาได้ แต่ว่าการที่สมองขาดออกซิเจนไปนานขนาดนั้น มันต้องมีผลกระทบแน่
ถูกต้องครับ นั่นแหละคือปัญหา ถึงจะรอดชีวิตมาได้ แต่พี่นวลก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย
ๆ กลายเป็นยังไงคะ
หลังจากออกจากโรงพยาบาลครั้งนั้น แกกลายเป็นเหมือนคน เอ่อ กึ่งกึ่งวิกลจริตไปเลย ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
อาการหนักกว่าเดิมอีกเหรอคะ
ใช่ครับ ดูแย่ลงกว่าเดิมมาก แบบว่า น่าหดหู่มากสำหรับคนที่รู้จักอย่างเต้
อืม แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากที่พี่นวลอยู่ในสภาพแบบนั้นได้ประมาณสัก สามสี่ เดือน คืนหนึ่งเต้กลับจากเที่ยวกับเพื่อนมาดึกๆ แล้วประมาณตีหนึ่งตีสอง
ก็จะเอามอเตอร์ไซค์ไปเก็บตามปกติ
ครับ ก็โทรหาพี่ชัยก่อนตามธรรมเนียม แต่
ไม่มีคนรับสาย
ใช่ครับ โทรไปหลายครั้งเลย ไม่มีใครรับ เต้ก็เลย อ่ะ ไม่เป็นไร ขับเข้าไปเลยแล้วกัน เพราะปกติบางทีก็ทำแบบนี้
ไม่ได้คิดอะไรมาก
ไม่ได้คิดอะไรครับ แต่พอเลี้ยวเข้าซอยไปยังไม่ทันถึงบ้านพี่ชัยเลยนะ ก็เห็นแสงไฟวูบวาบอยู่ข้างหน้าไกล
แสงไฟอะไรคะ
ๆ เป็นแสงไซเรนจากรถ รถของมูลนิธิ แล้วก็มีรถโรงพยาบาล รถตำรวจจอดอยู่ด้วย
โห มีเรื่องแน่ๆแบบนี้
ใช่ครับ คนก็มุงดูกันเต็มเลยตรงมุมหนึ่งของชุมชน เต้ก็ใจไม่ดีแล้วล่ะ จอดรถดู
แล้วก็เจอพี่ชัย
เห็นพี่ชัยยืนอยู่ตรงนั้นครับ แต่สภาพคือยืนร้องไห้ฟูมฟายเลย
เต้ก็รีบเข้าไปถามสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ เข้าไปถาม แล้วคำตอบที่ได้ยินจากปากพี่ชัยคืนนั้น มัน
มันคืออะไรคะ
พี่ชัยบอกว่า พี่นวล พี่นวลเสียแล้ว
เสียแล้ว ยังไงอะคะ เกิดอะไรขึ้น
แก แกผูกคอตาย
ผูกคอตาย ที่ไหนคะ
ที่ต้นมะขามใหญ่ในชุมชนต้นนั้นนะครับ
ต้นมะขาม ที่เดิมที่เคยเห็นกันอยู่ทุกวันนั้นเหรอคะ
ครับต้นนั้นเลย กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องหลอนๆหลังจากนี้ทั้งหมด
โห น่าเศร้า แล้วก็น่ากลัวด้วยนะคะ
ครับ หลังจากงานศพพี่นวลผ่านไป เรื่องแปลกๆเรื่องเล่าชวนขนลุกมันก็เริ่มมาเลย
ใครเป็นคนเริ่มเจอหรือเริ่มเล่าคะ
คนแรกๆเลยคือพี่แตงครับ แกเป็นแม่ค้าขายส้มตำบ้านอยู่เยื้องๆกับต้นมะขามต้นนั้นพอดี
อ๋อ อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเลย
ใช่ครับ พี่แตงเล่าว่า คืนที่พี่นวลตายเนี่ย ตอนประมาณเที่ยงคืน แกกำลังจะออกไปซื้อของที่ตลาด ยังเห็นพี่นวลเดินวนไปวนมาอยู่แถวต้นมะขามอยู่เลย
ยังทักกันอยู่เลยเหรอคะ
ครับยังทักทายกันอยู่เลย พอกลับมาจากตลาดเท่านั้นแหละ ถึงได้รู้ว่าพี่นวลผูกคอตายไปแล้ว
โห เหมือนมาให้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายหรือเป็นลางอะไรบางอย่าง
ก็น่าคิดนะครับ หลังจากนั้นไม่นาน พี่ชัยแกก็ย้ายออกไปเลย คงทนอยู่บ้านเดิมไม่ไหว
แล้วก็มีคนเช่าใหม่เข้ามา
ใช่ครับ เป็นสามีภรรยาคู่ใหม่ชื่อพี่อาร์มกับพี่ติ๊ก แล้วช่วงนี้แหละครับ ที่เรื่องผีพี่นวลมันเริ่ม เริ่มหนักขึ้น
เริ่มมีคนเจอเยอะขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับ เริ่มมีเสียงลือว่าคนนั้นคนนี้เห็นวิญญาณพี่นวลตามจุดต่างๆ ในชุมชน
แล้วพี่แตงเหรอคะ เจออะไรอีกไหม
เจอครับ พี่แตงนี่เจอแบบค่อนข้างจะชัดเจนเลย คืนหนึ่ง แกอุ้มลูกเล็กกลับมาจากร้านสะดวกซื้อดึกแล้วล่ะ
ค่ะ
พอเดินผ่านต้นมะขามต้นนั้น จู่ๆลูกแก ปกติเป็นเด็กไม่งอแงนะ ก็ร้องไห้จ้าเลย
ร้องแบบไม่มีสาเหตุ
ใช่ครับ ร้องลั่นแล้วก็ชี้มือชี้ไม้ไปทางต้นมะขาม พี่แตงนี่รู้เลยไม่ดีแน่ๆ รีบอุ้มลูกวิ่งเข้าบ้านแทบไม่ทัน
เด็กเล็กๆนี่เขาว่ากันว่าสัมผัสได้ง่ายนะคะ เรื่องแบบนี้
นั่นสิครับ แต่เรื่องของพี่แตงยังไม่จบนะ
อ้าวยังมีอีกเหรอคะ
มีครับอีกไม่กี่วันต่อมา คืนนั้นพี่แตงกลับจากซื้อของมาตอนเที่ยงคืนเหมือนเดิมกำลังล้างของอยู่ในครัวหลังบ้าน
ค่ะ
ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน เดินย่ำเท้าอยู่หน้าบ้าน แกก็แปลกใจเลยชะโงกหน้าไปดูตรงหน้าต่าง
แล้วเจอใครไหมคะ
ไม่เจอใครเลยครับ ถนนว่างเปล่าเงียบกริบ แกก็เอ๊ะ หูฝาดมั้ง
อืม
ก็ก้มหน้าล้างของต่อ
แต่คราวนี้
ไม่ใช่เสียงเดินแล้ว
เป็นเสียงอะไรคะ
เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น เบาๆ แว่วมาจากข้างนอก ไม่ไกลเลย
โห ขนลุกแล้วนะคะแบบนี้
พี่แตงก็คงใจกล้าๆกลัวๆนะ แต่ก็ตัดสินใจเปิดประตูออกไปดูอีกครั้ง ช้า
ค่ะ แล้วไงต่อคะ
ๆ แล้วสายตาก็มองตรงไปที่ต้นมะขามต้นเดิมนั่นแหละ
แล้วก็
ภาพที่เห็นคือ มีเงาผู้หญิงรางๆคนหนึ่ง นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ใต้ต้นมะขาม
ฮะ เห็นเป็นเงาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ พี่แตงบอกเห็นเป็นเงา แต่แกมั่นใจมากว่าเป็นพี่นวลแน่นอน
โอ้ย ใครเจอแบบนั้นก็วิ่งสิคะ
พี่แตงปิดประตูลั่นเลยครับ ล็อกแน่นหนา คืนนั้นไม่ต้องเตรียมของขายกันแล้ว แต่เรื่องมันน่าเศร้ากว่านั้นอีกนะ
มีอะไรอีกคะ
หลังจากนั้นไม่นานครับ ประมาณสักสองอาทิตย์ สามีพี่แตงก็เสียชีวิตกระทันหัน
เสียชีวิต เพราะอะไรคะ
หมอบอกว่าเป็นอาการไหลตาย เสียชีวิตเฉียบพลันตอนนอนหลับ ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลย
โอ้โห ยิ่งทำให้เรื่องวิญญาณพี่นวลมันดูน่ากลัวขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ชาวบ้านนี่กลัวกันมาก แต่ก็มีคนไม่เชื่อนะ โดยเฉพาะพวกวัยรุ่น
อ่า พวกอยากลองของหรือคิดว่าไม่จริง
ประมาณนั้น คืนหนึ่งก็มีวัยรุ่นผู้ชายสามคน นั่งตั้งวงดื่มเหล้ากันหน้าบ้านเพื่อนคนหนึ่งในซอย
แล้วจุดที่นั่งนี่มองเห็นต้นมะขามไหมคะ
เห็นครับ เห็นชัดเลย ระยะประมาณสัก ยี่สิบ เมตรได้
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
ก็นั่งดื่มกันไปเรื่อยๆ จนดึกมากแล้วประมาณตีสามกว่าๆหนึ่งในสามคนนั้นก็เหลือบไปมองทางต้นมะขาม แล้วก็เห็น
เห็นอะไรคะ
เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งก้มหน้าอยู่บนกิ่งมะขาม
บนกิ่งเลยเหรอคะ ไม่ใช่ใต้ต้น
บนกิ่งเลยครับ เขาเห็นเป็นเงาๆ ไม่ชัดเจนมากนะ
แล้วเขาทำไงคะ บอกเพื่อนไหม
บอกครับ พ่อบอกเพื่อนอีกสองคนเท่านั้นแหละ โดนหัวเราะใส่เลย หาว่าเมาตาฝาด
ก็คงคิดว่าเพื่อนอำหรือหลอนไปเอง
ใช่ใช่บอกว่าฟังเรื่องผีมาเยอะเลยคิดไปเอง แต่คนเห็นน่ะเขายืนยันว่าเห็นจริงๆ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน
คนเห็นก็เริ่มใจไม่มีแล้วสิคะ
ใช่ครับ เริ่มรู้สึกแปลกๆ เลยบอกเพื่อนว่า งั้นขอกลับก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว
แต่ทางกลับบ้าน
ใช่ ปัญหาคือ ทางกลับบ้านเนี่ยต้องขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านใต้ต้นมะขามต้นนั้น พอดีเป๊ะ
โอ๊ย แล้วเขาทำไงคะ กล้ามองไหม
ใจก็ตุ้มๆต่อมๆนะครับ แต่พอขี่เข้าไปใกล้ๆ อดไม่ได้จริงๆ ที่จะเงยหน้ามองขึ้นไปบนกิ่งนั้น
แล้วเจอไหมคะ
ปรากฏว่า ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่บนนั้นเลย เขาก็แบบโล่งอกไปที
นึกว่าตาฝาดจริงๆ
แต่พอลดสายตาลงมามองทางข้างหน้าเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
หัวใจแทบหยุดเต้น พี่นวลยืนอยู่ที่โคนต้นมะขามเลย
ยืนอยู่ตรงนั้นเลยเหรอคะ
ยืนนิ่งๆ จ้องหน้าเขาอยู่ ห่างไปไม่เกินสามเมตร
โห ระยะใกล้มาก
เขาร้อง เฮ้ย เสียงหลงเลยครับ แล้วบิดมอเตอร์ไซค์หนีแบบไม่คิดชีวิตเลย ไม่กล้าหันกลับไปมองอีกเลย
น่ากลัวมาก แล้วเพื่อนอีกสองคนที่ยังนั่งอยู่ล่ะคะ เขาเห็นไหม
ตอนแรกก็นั่งงงๆว่าเพื่อนเป็นอะไร ทำไมจู่ๆรีบกลับ พอเห็นเพื่อนเผ่นแน่ไปแบบนั้น ก็เริ่มเอะใจ
เลยลองมองไปดูบ้าง
ใช่ครับ ลองหันไปมองที่ต้นมะขามต้นนั้นดูบ้าง แล้วคราวนี้ ทั้งสองคนเห็นเหมือนกันเป๊ะ
เห็นผู้หญิงนั่งบนกิ่งไม้
ใช่ มีผู้หญิงนั่งอยู่บนกิ่งมะขามจริงๆ ทั้งสองคนก็จ้องเขม็งเลย พยายามเพ่งดูว่าเป็นใครอะไรกันแน่
แล้วภาพต่อมาคืออะไรคะ
วินาทีต่อมา ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆโน้มตัวลงข้างหน้า แล้วก็ร่วงหล่นลงมา
ตกลงมาเลยเหรอคะ
แต่ยังไม่ทันดิ่มเคลื่อน ร่างนั้นก็หยุดค้างอยู่กลางอากาศ เพราะมีเชือกผูกคอห้อยอยู่กับกิ่งมะขาม
ฮะ เหมือนกำลัง
เหมือนกำลังดิ้นทุรนทุราย เป็นภาพจำลองตอนพี่นวลผูกคอตายชัดๆเลย
โอ้ย ไม่ไหวแล้วค่ะแบบนี้สองคนนั้นทำไงคะ
ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ วิ่งป่าราบหนีขึ้นบ้าน ปิดประตูหน้าต่างล็อกแน่น ไม่กล้าโผล่หน้าออกมาดูอีกเลยทั้งคืน
เรื่องมันเฮี้ยนจริงๆนะคะช่วงนั้นแต่ยังไม่จบใช่ไหมคะยังมีเรื่องของคนที่มาเช่าบ้านต่อ
ใช่ครับ ต้องย้อนกลับไปที่บ้านเช่าหลังเดิมที่พี่อาร์มกับพี่ติ๊กอยู่
คู่นี้ก็น่าแปลกนะคะที่พฤติกรรมคล้ายๆคู่เดิมเลย
ใช่ครับ คือทั้งคู่ก็ดื่มเหล้าจัดเหมือนกัน แล้วก็ทะเลาะตบตีกันเสียงดังประจำเหมือนพี่ชัยกับพี่นวลไม่มีผิด
แล้วพวกเขาเจออะไรในบ้านไหมคะ
เจอครับ มีคืนหนึ่งพี่อาร์มโทรไปหาเสี่ยที่เป็นเจ้าของบ้านเช่า
อ่าโทรไปปรึกษาเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ พี่อาร์มบอกเสี่ยว่าสงสัยบ้านนี้มันแปลกๆ เพราะกลางคืนเนี่ยได้ยินเสียงคนทะเลาะกันกับเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากในบ้านเกือบทุกคืน
ทั้งๆที่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่หรือข้างบ้านก็ไม่ได้ทะเลาะกัน
ใช่ครับ เสี่ยตอนนั้นยังไม่ได้เล่าเรื่องพี่นวลนะ ก็เลยบอกปัดๆไปว่า เอ๊ะคงหูแววไปเองมั้งเมาหรือเปล่า
อืมก็ยังไม่เชื่อ
ครับ แต่ไม่ถึงอาทิตย์เลย พี่อาร์มโทรหาเสี่ยอีกรอบ
คราวนี้มีอะไรอีกคะ
คราวนี้เสียงสั่นๆเลย บอกว่าเสี่ย เมื่อคืนผมเจอผี
เจอผีเป็นยังไงคะ
แกบอกว่าเป็นผีผู้หญิง มากระซิบข้างหูย้ำๆซ้ำๆว่า ที่ที่มึงนอน คือที่ที่กูนอน
โอ้โห น่ากลัวมาก และพี่อาร์มแน่ใจไหมว่าไม่ได้ฝัน
แกก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าฝันหรือจริง เพราะก็มาเมาอยู่
เสี่ยก็เลยยังไม่เชื่อสนิทใจเพราะพี่อาร์มดื่มหนักตลอด
ใช่ครับ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น หลังจากนั้นแค่ สองสาม วัน พี่อามก็อาการทรุด ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนเลย
เพราะอะไรคะ
พิษสุราเรื้อรังครับ อาการหนักต้องนอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์เลย
แล้วพอออกจากโรงพยาบาล
พ่อหมออนุญาตให้กลับมาพักฟื้นที่บ้านได้ไม่กี่วัน คืนหนึ่งก็เกิดเรื่องวุ่นวายในชุมชนอีกแล้ว
มีรถพยาบาลรถตำรวจมาอีกเหรอคะ
ใช่ครับ มากันเต็มซอยเลยบรรยากาศเหมือนวันที่พี่นวลตายไม่มีผิดเลย
และคราวนี้เกิดอะไรขึ้นกับใครคะ
คราวนี้คนที่เสียชีวิตคือพี่อาร์มเองครับ
พี่อาร์มเสียชีวิตในบ้านเช่าหลังนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ เสียชีวิตในบ้านหลังนั้นเลย สาเหตุก็คืออาการลงแดง
ลงแดงจากการหยุดเหล้ากระทันหัน
ครับ อาการถอนพิษสุราอย่างรุนแรงจนร่างกายรับไม่ไหวช็อกเสียชีวิตไป
แล้วพี่ติ๊กล่ะคะว่ายังไงบ้าง
พี่ติ๊กภรรยาแกเล่าให้คนอื่นฟังทั้งน้ำตาเลยครับ ว่าก่อนที่พี่อาร์มจะตายน่ะสองสามวันสุดท้ายอาการหลอนหนักมาก
หลอนยังไงคะ
แกพูดเพ้อตลอดเวลาเลยครับ บอกว่าอีนวลมันมาหาอีนวลมันมาเอาตัวกูไปอยู่ด้วย
พูดชื่อพี่นวลเลย
ใช่ครับ พูดชื่อพี่นวลซ้ำๆพอเสี่ยเจ้าของบ้านได้ยินเรื่องนี้เข้าเท่านั้นแหละ
ถึงได้ยอมเล่าความจริงทั้งหมด
ใช่ครับ เสี่ยถึงตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ติ๊กฟัง ว่าบ้านหลังนี้เคยมีคนชื่อนวลอยู่ แล้วก็ผูกคอตายที่ต้นมะขามหน้าปากซอย
พี่ติ๊กคงช็อกมากนะคะพอรู้ความจริง
คงจะช็อกแล้วก็เสียใจเรื่องสามีมากครับ แล้วหลังจากนั้นอาการของพี่ติ๊กก็เริ่มเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปยังไงคะ
แกเริ่มมีอาการแปลกๆ คล้ายๆ คล้ายๆ พี่นวลก่อนตายเลย
หมายถึงเริ่มเสียสติโวยวายเหรอคะ
ใช่ครับ เริ่มพูดจาไม่รู้เรื่อง โวยวายควบคุมตัวเองไม่ได้ ชาวบ้านนี่เป็นห่วงกันมาก โดยเฉพาะลูกเล็กๆสองคนของแก
กลัวว่าจะทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายลูก
ใช่ครับ สุดท้ายชาวบ้านก็เลยต้องแจ้งหน่วยงานให้เข้ามาช่วยดูแล แล้วเด็กทั้งสองคนก็ถูกพาไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์
โห เหมือนพรากลูกพรากแม่เลยนะคะ ยิ่งทำให้อาการหนักไปอีก
หนักเลยครับ พี่ติ๊กเนี่ยอาการทรุดลงเรื่อยๆ เดินเหม่อลอย พูดจาเพ้อเจ้อ โวยวายไปทั่วชุมชนเลย สร้างความหวาดกลัวให้คนแถวนั้นมาก
แล้วสุดท้ายพี่ติ๊กเป็นยังไงต่อคะ
จนกระทั่งคืนหนึ่ง พี่ติ๊กก็เดินออกจากบ้านไปคนเดียวเงียบๆตอนกลางคืน
แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
ไม่กลับมาอีกเลยครับ เช้าวันรุ่งขึ้นก็มีข่าวร้ายเข้ามาในชุมชนอีกครั้ง
ข่าวอะไรคะ หรือว่า
มีคนไปพบศพพี่ติ๊กครับ เสียชีวิตอยู่กลางถนนใหญ่ ห่างจากชุมชนไปประมาณ สอง กิโลเมตร
เสียชีวิต ยังไงคะ อุบัติเหตุเหรอ
ถูกรถชนครับ สภาพศพนี่คือแหลกเหลวเลย น่าสยดสยองมาก
โอ้ยน่าสงสารจังค่ะ แต่การตายของพี่ติ๊กนี่มันมีอะไรแปลกๆไหมคะ
มีครับ มีเรื่องน่าประหลาดอยู่เหมือนกัน คือมีพยานหลายคนให้การที่มันเชื่อมโยงกันได้
ยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คนแรกเลยคือพี่แตงอีกแล้ว คืนนั้นก่อนที่พี่ติ๊กจะหายไป แกเห็นพี่ติ๊กเดินมาหยุดอยู่ที่ใต้ต้นมะขามต้นเดิม
มาหยุดพี่ต้นมะขามอีกแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็แหงนหน้ามองขึ้นไปบนกิ่งไม้ ทำท่าเหมือนกำลังพูดคุยกับใครอยู่คนเดียวพักหนึ่ง ก่อนจะเดินตรงออกไปทางถนนใหญ่
เหมือนคุยกับใคร หรืออะไรบางอย่างบนนั้น
น่าคิดครับ แล้วก็มีพยานอีกคนบอกว่าเห็นพี่ติ๊กเดินอยู่ริมถนนใหญ่
ค่ะ
แต่ไม่ได้เดินคนเดียว
อ้าว เดินกับใครคะ
พยานบอกว่าเห็นพี่ติ๊กเดินอยู่ข้างๆกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ผู้หญิงอีกคน ใครกันคะ
อันนี้ไม่รู้ครับ แต่พยานเห็นว่าเดินคู่กันมา แล้วจู่ๆพี่ติ๊กก็วิ่งพรวดออกไปกลางถนน ตัดหน้ารถที่วิ่งมาพอดี
โห แล้วคนขับรถล่ะคะ เขาว่าไง
คนขับรถคันที่ชนเนี่ยให้การกับตำรวจว่าเขาตกใจมาก เพราะตอนเกิดเหตุเขาเห็นผู้หญิงสองคนวิ่งตัดหน้ารถมาพร้อมกันเลย
เห็นสองคนเหมือนกัน
ใช่ครับ แต่พอเขาหยุดรถและลงไปดู กลับเจอศพอยู่แค่คนเดียว คือพี่ติ๊ก เขาก็ยืนยันนะว่า เขาไม่ได้เมาแน่นอน
แต่ที่เกิดเหตุมีศพเดียว แล้วที่น่าขนลุกที่สุดคืออะไรคะ
คือตอนที่ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถคันที่ชนนะครับ
ค่ะ กล้องบันทึกไว้ว่ายังไงคะ
กล้องบันทึกภาพได้แค่พี่ติ๊กคนเดียวเท่านั้น ที่วิ่งตัดหน้ารถออกมา ไม่มีภาพผู้หญิงคนที่สองอย่างที่คนขับรถและพยานอีกคนยืนยันเลย
ฮะ กล้องไม่เห็นแต่คนเห็น โอ้ย ลึกลับมากค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นปริศนามากว่าผู้หญิงอีกคนนั้นคือใคร หรือเป็นอะไรกันแน่
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ ชุมชนเป็นยังไงต่อ
การตายติดติดๆกันของพี่นวล พี่อาร์ม พี่ติ๊ก และยังมีคนอื่นๆ อีกสองสามคนที่เสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติในบริเวณนั้น ในช่วงเวลาแค่ประมาณสองเดือนเนี่ย
ทำให้ชาวบ้านกลัวมาก
กลัวสุดขีดเลยครับ ทุกคนปักใจเชื่อแล้วว่า ยังไงก็ต้องเป็นฝีมือวิญญาณเฮี้ยนของพี่นวลแน่ ๆ ที่อาฆาตแค้น แล้วก็กลัวว่าตัวเองจะเป็นรายต่อไป
แล้วเขาทำยังไงกันคะ หาทางแก้ไหม
ทนไม่ไหวแล้วครับ ก็รวมตัวกันไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน ไปลองหาหมอผีคนทรงเจ้าต่างๆ แต่ก็ก็ไม่ได้ผลช่วยอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
สุดท้ายก็เลยมีคนเสนอว่าให้ไปนิมนต์พระอาจารย์รูปหนึ่งมา ท่านนี้ชาวบ้านนับถือกันมาก ว่าท่านเก่งเรื่องพวกนี้
อืม ไปนิมนต์พระมาช่วย
ครับ พอพระอาจารย์มาถึง ชาวบ้านก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ท่านฟัง ท่านฟังจบก็บอกว่าอ่ะพาอาตมาไปดูที่ต้นมะขามต้นนั้นหน่อย
ท่านจะไปดูที่เกิดเหตุเลย
ครับ พอท่านกับชาวบ้านเดินไปใกล้จะถึงต้นมะขาม พระอาจารย์ท่านก็หยุดเดิน แล้วก็พูดขึ้นมาเรียบๆเลยนะ
พูดว่าอะไรคะ
ท่านบอกว่าอาตมาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนรออยู่ใต้ต้นมะขามนั่น ตั้งแต่เดินมาไกลๆแล้วล่ะ ก็หันกลับมาพูดกับชาวบ้าน
ท่านว่ายังไงคะ
ท่านบอกว่า เรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกโยมคิดกันไปทั้งหมดหรอกนะ วิญญาณของโยมผู้หญิงที่ชื่อนวลน่ะ เขาไม่ได้มาคิดร้ายหรือมาเอาชีวิตใครหรอก
อ้าว ไม่ใช่พี่นวลเหรอคะ
ท่านบอกว่า เรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกโยมคิดกันไปทั้งหมดหรอกนะ วิญญาณของโยมผู้หญิงที่ชื่อนวลน่ะ เขาไม่ได้มาคิดร้ายหรือมาเอาชีวิตใครหรอก
อ้าว ไม่ใช่พี่นวลเหรอคะ
ท่านบอกว่า ถ้าไม่ใช่เพราะมีเวรกรรมผูกพันกันมาแต่ปางก่อนจริง ๆ เนี่ย ไม่มีวิญญาณตนไหนจะมีอำนาจไปพรากชีวิตของใครได้ง่าย ๆ หรอก ทุกชีวิตมีกรรมเป็นของตัวเอง
อืม เป็นเรื่องของกรรม
แต่ชาวบ้านยังไม่ทันจะหายงงเลยครับ จู่ๆพระอาจารย์ท่านก็หันกลับไปทางต้นมะขามอีกครั้ง แล้วพูดเสียงดังฟังชัดขึ้นมาเลย
พูดกับต้นไม้เหรอคะ หรือพูดกับใคร
เหมือนพูดลอยๆ ไปทางนั้นนะครับ ท่านพูดว่า โยม โยมจะเป็นใคร มาจากไหน อาตมาไม่รู้และคงไม่อาจก้าวล่วง แต่โยมไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายหรือบงการชีวิตของใครๆเขานะ ทุกคนต่างมีกรรมเป็นของตนเอง การกระทำเช่นนี้มีแต่จะสร้างบาปสร้างกรรมให้ตัวเองเปล่าๆ
โห ชาวบ้านยิ่งงงไปใหญ่เลยสิคะ ตกลงท่านพูดกับใครกันแน่ ถ้าไม่ใช่พี่นวล
งงกันหมดครับ พระอาจารย์เห็นท่าไม่ดี เลยบอกให้ทุกคนกลับไปที่วัดก่อน แล้วท่านจะอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟัง
ค่ะ แล้วที่วัดท่านอธิบายว่ายังไงคะ ความจริงคืออะไร
พอไปถึงวัด ท่านก็เฉลยความจริงทั้งหมดครับ ซึ่งมันมันน่าตกใจยิ่งกว่าเดิมอีก
คืออะไรคะ
ท่านบอกว่าต้นเหตุของเรื่องราวอาถรรพ์ทั้งหมดเนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ใช่ดวงวิญญาณของพี่นวลโดยตรง
อ้าว แล้วเป็นใครคะ
แต่เป็น ผีเจ้าที่ตนหนึ่งครับ
ผีเจ้าที่
ใช่ครับ ท่านว่าเป็นวิญญาณเก่าแก่ที่เชื่อว่าเป็นเจ้าของที่ดินผืนนั้นมาก่อน เป็นเจ้าที่เจ้าทางที่สิงสถิตดูแลอาณาบริเวณนั้นมานานมากแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่จะมีหมู่บ้านหรือชุมชนนี้เกิดขึ้นเสียอีก
โอ้โห เป็นเจ้าที่ดั้งเดิมเลย
ครับ แล้วท่านบอกว่าผีเจ้าที่ตนนี้มีพลังมีอำนาจมาก แล้วดวงวิญญาณของคนที่ตายในเขตนั้นที่ยังวนเวียนไปไหนไม่ได้เนี่ย ก็จะกลายเป็นเหมือนบริวารของผีเจ้าที่ตนนี้ไป
ซึ่งรวมถึงพี่นวลด้วย
ใช่ครับ รวมถึงวิญญาณของพี่นวลด้วย และอาจจะมีวิญญาณอื่นๆอีกเป็นสิบเลยที่เป็นบริวารอยู่ตรงนั้น
แล้วทำไมคนถึงเห็นแต่พี่นวลเป็นส่วนใหญ่ล่ะคะ
พระอาจารย์ท่านอธิบายว่าการที่คนเห็นพี่นวลบ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะผีเจ้าที่ตนนั้นใช้ร่างของบริวารคือพี่นวลในการแสดงตัวตนออกมา หรือพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง
อาจจะเพราะวิญญาณพี่นวลมีพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้ปรากฏตัวได้ชัดกว่าตนอื่น หรืออาจจะด้วยเหตุผลอื่นที่ซับซ้อนกว่านั้น
ครับ ท่านไม่ได้ระบุชัดเจน แต่ประเด็นคือคนที่เห็นอาจจะไม่ได้เห็นแค่วิญญาณพี่นวลแต่เห็นผ่านร่างที่ผีเจ้าที่ใช้แสดงออกมา
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องที่มีคนตายหลาย ๆ คนล่ะคะ เกี่ยวข้องกับผีเจ้าที่โดยตรงไหม
อันนี้พระอาจารย์ท่านก็ย้ำคำเดิมครับว่า หลักๆแล้วมันเป็นเรื่องของกรรมของแต่ละคน เป็นเรื่องที่คนคนนั้นถึงคาด หรือถึงที่ตายพอดี
ไม่ได้หมายความว่าผีเจ้าที่ไปดึงหรือไปเอาชีวิตมาโดยตรง
ใช่ครับ อาจจะเป็นแค่ปัจจัยกระตุ้น หรือเป็นแค่เหตุการณ์ที่มันประจวบเหมาะพอดีกับวาระสุดท้ายของคนคนนั้นเท่านั้นเอง
แล้วกรณีของพี่ติ๊กที่มีคนเห็นผู้หญิงอีกคนเดินไปด้วย แล้วกล้องก็จับภาพไม่ได้ล่ะคะ ท่านว่าไง
ท่านก็ตั้งคำถามให้คิดต่อนะครับว่า พวกโยมแน่ใจได้อย่างไรว่า วิญญาณตนที่สองที่เห็นน่ะเขาจูงมือพาไปตาย บางทีเขาอาจจะพยายามฉุดรั้งไว้ หรือพยายามจะเตือนอะไรบางอย่างก็ได้นะ
อืม จริงด้วยนะคะ เราไม่มีทางรู้ความจริงได้เลยนอกจากตัวผู้ตายเอง
ใช่ครับ มันเป็นปริศนาที่ไม่มีใครให้คำตอบได้จริง ๆ
แล้วสุดท้ายพระอาจารย์ท่านแนะนำให้แก้ปัญหานี้ยังไงคะ
ท่านแนะนำว่าทางที่ดีที่สุดคือให้ตัดต้นมะขามต้นนั้นทิ้งไปเลย
ตัดทิ้ง เพราะอะไรคะ ในจุดที่คนในชุมชนดูแลได้สะดวกมองเห็นได้
ใช่ครับ เพื่อเป็นการเชิญให้ดวงวิญญาณของผีเจ้าที่ และบริวารทั้งหลาย มาสถิตอยู่อย่างเป็นที่เป็นทาง มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แล้วก็ให้ทำพิธีอุทิศส่วนกุศลต่างๆ ให้ถูกต้องตามประเพณี
แล้วเรื่องร้ายๆ หรือการปรากฏตัวของวิญญาณก็จะเบาบางลง
ครับ ท่านว่าแบบนั้น ชาวบ้านก็เลยตกลงทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์ทุกอย่าง
ช่วยกันตักต้นมะขามแล้วก็สร้างศาลขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ แล้วก็นิมนต์พระอาจารย์มาทำพิธีปลุกเสก ตั้งศาลให้ถูกต้องเรียบร้อย
แล้วผลเป็นยังไงคะหลังจากนั้น
ผลคือหลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เหตุการณ์แปลกๆ เรื่องหลอนๆ หรือการที่ชาวบ้านพบเห็นวิญญาณในชุมชน มันก็น้อยลงไปมากจริง ๆ ครับ
น้อยลงจนแทบไม่มีเลยเหรอคะ
ก็ไม่ถึงกับหายไปสนิทนะครับ แต่ว่าน้อยลงมากๆ จนแทบจะมีไม่มีใครเจอเรื่องน่ากลัวอีกเลย แล้วที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครเคยเห็นวิญญาณของพี่นวลปรากฏตัวที่นั่นอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้น
อ๋อ แสดงว่าการทำพิธีก็ได้ผลนะคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ปัจจุบันนี้ต้นมะขามใหญ่ต้นนั้น ก็เหลือแต่ตอแล้วล่ะ แต่ก็แปลกนะ ยังมีชาวบ้านบางคนเอาพวกเครื่องเซ่น น้ำแดงธูปเทียนไปวางไหว้อยู่ที่ตอไม้นั้นอยู่บ้าง
ก็คงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไปนะคะ
ครับ ส่วนเต้คนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาก็ยังคิดถึงพี่นวลอยู่นะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับอะไรกับตัวเองโดยตรงเลยก็ตาม
เป็นเรื่องราวที่ทั้งน่าเศร้าแล้วก็น่าขนลุกมากๆเลยนะคะ จบลงแบบนี้แต่ก็ยังทิ้งปมบางอย่างไว้ให้คิดเหมือนกัน
ใช่ครับ เรื่องราวของต้นมะขามข้างทางก็จบลงประมาณนี้แหละครับ
ตำนานความเฮี้ยนก็คงยังอยู่ต่อไปกับชุมชนนั้นนะคะ
เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องแบบไหน
กดติดตามเราไว้แล้วเราจะมาเล่าให้ฟัง คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ